บทที่ 301 บุกทะลวง ระลึกถึงปาฏิหาริย์ของถังซานชั่วขณะหนึ่งการแสดงออกของพวกเขาเมื่อมองไปที่ถังซานได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากถังซานเหลือบมองดูสาวๆรู้สึกถึงพลังที่หลั่งไหลออกมาจากพวกเขาและปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขาการฝึกฝนในหุบเขาทองมีผลทวีคูณสำหรับพวกเขาจริงๆใช่ทุกคนก้าวหน้าไปแล้วทำงานหนักต่อไปหงยี่ยิ้มและพูดว่าทุกคนทำงานหนักเป้าหมายของเราคือสามารถช่วยเจ้าของได้ในอนาคตถนนสายที่8ที่อายุน้อยที่สุดซึ่งแก่กว่าถังซานไม่มากกล่าวว่าอาจารย์ที่นี้น่าอยู่มากเหงาหน่อยจะพาเราไปเล่นเมื่อไหร่เธอเป็นน้องสุดท้องแต่ความกล้าคือที่สุดถังซานกล่าวว่าเดี๋ยวก่อนเมื่อพวกคุณทุกคนทะลุระดับ4หรือสูงกว่าผมจะพิจารณาพาคุณออกไปรอบๆดังนั้นคุณต้องทำงานหนักขึ้นตาสีแดงเป็นประกายออกไปได้จริงเหรอ ถังซานกล่าวว่าแน่นอนแม้ว่าข้าจะซื้อเจ้ามาเจ้าก็เป็นอิสระวันหนึ่งในอนาคตเจ้าอยากจะจากไปจริงๆและไม่มีใครจะหยุดเจ้าได้แต่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เจ้ายังไม่มีอำนาจเพื่อป้องกันตัวเองดังนั้นเราต้องทำงานให้หนักขอบคุณครับอาจารย์หงยี่รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัดตราบใดที่เราสามารถออกไปได้เป็นครั้งคราวเราจะไม่ทิ้งอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์มอบให้ถังซานยิ้มและไม่พูดอะไร เสี่ยวถังไม่นะพี่ถังจะไม่แนะนำพวกเราหน่อยหรือเสียงของฉีฉีไอ้ไอ้ดังมาจากด้านหลังและถังซานรู้ว่าใครอยู่ที่นี่โดยไม่หันกลับมามองสาวๆเหล่านี้ได้รับการช่วยเหลือในครั้งสุดท้ายที่ฉันไปประมูลงานใหญ่กับครูของฉันเดิมทีพวกเขาเป็นข้ารับใช้ของเผ่าจิ้งจอกแดงเพราะรูปร่างหน้าตาของพวกเขาดีเกินไปฉันกลัวที่จะสร้างปัญหาโดยไม่จำเป็นในเมืองเขาและครูนำพวกเขามาที่นี่เพื่อมีชีวิตอยู่นี่คือเรดวันและในลำดับตัวเลขมีทั้งหมด18ตัวถังซานหันหลังและแนะนำหญิงสาวที่ชื่อแดงให้รู้จักกับอูปิงจี้ถูไปกูหลี่และจางเจ๋อปินที่เดินผ่านมาที่นี่คืออาณาจักรแห่งเทพเจ้าไม่ใช่หรือเซี่ยวซานฉันคิดว่าคุณคือการเกิดใหม่ของเทพเจ้าใช่หรือไม่สถานที่แห่งนี้สวยงามจริงๆดูใบถูมือของเขาและจับตาดูเด็กสาวชื่อแดงอย่างไรก็ตามความตื่นเต้นไม่สามารถปกปิดได้ถังซานแอบพูดในใจว่าไม่ใช่การกลับชาติมาเกิดของเหล่าทวยเทพแต่เป็นการเกิดใหม่ของเหล่าทวยเทพคิดมากแล้วรีบพักผ่อนเถอะทุกคนก็ไปซ้อมกันประโยคหลังพูดกับสาวแดงอย่างเป็นธรรมชาติเดิมดูไบวางแผนจะเดินหน้าสื่อสารแต่หูปิงจี้ก็พากันเดินกลับไปที่ต้นไม้สีทองจางเฮาซวนส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดกับถังซานอย่ากังวลว่าจะทะลุผ่านฉันจะปกป้องกฎหมายให้คุณดี พลังปราณและเลือดของถังซานพุ่งพล่านอย่างรุนแรงในเวลานี้และมันเป็นเวลาสำหรับการพัฒนาอย่างแท้จริงเขายังมาถึงอีกฟากหนึ่งของต้นไม้สีทองนั่งไขว่ห้างสัมผัสถึงพลังชีวิตที่มั่งคั่งจากต้นไม้สีทองและเริ่มเข้าสู่สภาวะแห่งการทำสมาธิจากจุดสูงสุดที่ 7 ถึงจุดสูงสุดที่ 7 ในปีที่ผ่านมาเขาสามารถพูดได้ว่าเขาได้ระงับการฝึกฝนของเขาความแข็งแกร่งกลับคืนสู่ระดับปัจจุบันและความเร็วในการฝึกฝนนั้นเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องสงสัยโดยเฉพาะเขามีความสามารถในการกลืนถ้าเขาต้องการก็ไม่เป็นไรที่จะอัปเกรดการฝึกฝนของเขาเป็นจุดสูงสุดระดับ 9 ภายในปีนี้และพยายามฝ่าระดับเทพแต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำเช่นนั้น ความเร่งรีบเกินไปจะนำมาซึ่งปัญหามากมาย หากไม่ดีจะทำให้รากฐานไม่มั่นคง โดยเฉพาะโลกนี้ไม่เหมือนกับโลกก่อนของเขา และกฎธรรมชาติมากมายก็ต่างกันดังนั้นแม้ว่าเขาจะอยู่ในโลกนี้มาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ยังอยู่ในสภาพคลาหาในบางแง่มุมในปีที่ผ่านมาเขาได้บีบอัดฐานการฝึกฝนของตัวเอง ควบแน่นพลังทางจิตวิญญาณของเขา และหล่อเลี้ยงจิตสำนึกของเขาเติมพลังให้มากขึ้นในการฝึกจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ หลังจากไปถึงจุดสูงสุดลำดับที่ 7 อาณาจักรของวิชาเสวียนเทียนก็เริ่มบีบอัดและรวมเข้าด้วยกันอย่างต่อเนื่อง และไม่ง่ายที่จะกลืนพลังภายนอก ความบริสุทธิ์ของสายเลือดนั้นต่างกันและผลของการกลืนก็จะต่างกันด้วยหากไม่มีสายเลือดที่ทรงพลังเป็นพิเศษก็ไม่คู่ควรที่เขาจะกลืนมันลงไป ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะทะลวงไปสู่ระดับเทพในโลกนี้ และจำเป็นต้องมีการเตรียมตัวมากกว่านี้การกลืนกินอสูรช้างอันดับ 9 และเสือดาวลำดับ 9 อย่างต่อเนื่องอาณาจักรของเขาไม่สามารถถูกระงับได้อีกต่อไป เขาต้องปรับปรุงต่อไปจากนั้นเขาก็ต้องวิวัฒนาการในเวลานี้การเปลี่ยนแปลงของเทพเจ้าอสูรของถังซานในขณะนี้ได้แก่หลิงซีเทียนหยานและการเปลี่ยนแปลงของนกยูงสองพลังสายเลือดระดับแรกและความสามารถสี่อย่างในร่างกาย การแปลงจินเผิงการเปลี่ยนแปลงเวลาจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินและการเปลี่ยนแปลงเฟิ่งหูมีอสูรและเทพเจ้าทั้งหมด6ชนิดในหมู่พวกเขาหลิงซีเทียนหยานยังคงอยู่ในอาณาจักรอันดับที่ 5 สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทียนอยู่หากการอ่านสีขาวไม่มีวิวัฒนาการเขาแทบจะไม่สามารถทำให้หลิงซีเทียนหยานก้าวต่อไปได้แม้ว่าจะเป็นกวางวิญญาณที่กลืนมันไปเมื่อไม่กี่วันก่อนพลังของสายเลือดเป็นเพียงการรวมตัวของดวงตาสวรรค์เพื่อให้การเหนี่ยวนำขององค์ประกอบนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากการเปลี่ยนแปลงของนกยูงเป็นลำดับที่ 7 ซึ่งเดิมได้มาจากเหมยกงจืออันที่จริงการเปลี่ยนแปลงของเทพเจ้าอสูรที่ทรงพลังที่สุดของถังซานคือการเปลี่ยนแปลงของนกยูงจินเผิงกลายเป็นระดับที่ 7 เวลากลายเป็นระดับที่ 6 หลานหยินหวงและเฟิ่งหูเบียนก็เป็นระดับที่ 7 เช่นกันสำหรับถังซานหลังจากที่อาณาจักรทะลวงไปถึงระดับที่ 8 อันที่จริงแล้วพลังแห่งเลือดเท่านั้นที่สามารถทะลุทะลวงได้คือจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินและเฟิ่งหูเปี้ยน คนอื่นต้องรอให้พันธมิตรบุกทะลวงต่อไปเรื่อยๆก่อนจึงจะสามารถปรับปรุงได้นี่คือเหตุผลที่เขาไม่กระตือรือร้นที่จะปรับปรุงอาณาจักรของเขา พลังของสายเลือดไม่สามารถติดตามการอัปเกรดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเลือดระดับแรกซึ่งไม่ได้ปรับปรุงโดยรวมของเขาอย่างมาก ค่อนข้างผู้จิตสำนึกของเขาได้รับการฟื้นฟูตลอดเวลาภายใต้การตั้งครรภ์อย่างต่อเนื่องความเร็วในการฟื้นตัวไม่เร็วเกินไปแต่มีเสถียรภาพมากในอนาคตหากคุณต้องการฟื้นฟูระดับเทพสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติสัมปชัญญะของพระเจ้ามีเพียงการเสริมสร้างจิตสำนึกอย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่จะสามารถค้นหาตำแหน่งของพระเจ้าได้อย่างแท้จริงก่อนถึงจุดสูงสุดของขั้นที่9เขาต้องหาทางที่จะฟื้นฟูจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาให้กลับคืนสู่อาณาจักรที่เขามีเมื่อเข้าสู่ระดับพระเจ้าเป็นอย่างน้อยเพื่อที่เขาจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นวิชาเสวียนเทียนจากสวรรค์กำลังวิ่งและรัศมีชีวิตโดยรอบหล่อเลี้ยงร่างกายและอาณาจักรที่ถังซานได้ปราบปรามเกือบจะพังทลายในทันทีทันใดร่างกายของถังซานก็สว่างขึ้นในทันใดและภายใต้การทำงานของพลังเสวียนเทียนพลังงานชีวิตจำนวนมากถูกดูดซับและกลืนกินเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเขาเองและร่างกายทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะให้ความรู้สึกโปร่งใสแก่ผู้คนในอีกด้านหนึ่งพวกเขาเพิ่งเริ่มพักผ่อนและสมาชิกของทีมเชเรกที่ยังไม่ได้เข้าสู่สภาวะการทำสมาธิก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ด้านข้างของเขาในทันทีการอ่านดวงตาของตู่ไปสว่างขึ้นและเขาก็พึมพำกับตัวเองนี่เป็นความก้าวหน้าหรือไม่ขั้นตอนที่8หรือเซี่ยวซานเป็นขั้นตอนที่8ด้วยหรือไม่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอิจฉาใช่ในบรรดาผู้คนทั้งหมดหูปิงจี้คืออันดับ8คนแรกแต่เมื่อถังซานเข้ามาครั้งแรกเขาก็อยู่ในอันดับที่6แล้วและในเวลานั้นถังซานเป็นเพียงอันดับ4เท่านั้นและตอนนี้ถังซานกำลังจะไล่ตามพี่ใหญ่แล้วและเขาก็เข้าสู่ระดับ8แล้วเราจะไม่ยอมให้คนไม่กี่คนที่อยู่ด้วยอิจฉาได้อย่างไรระดับที่8นั่นคือระดับที่8ในบรรดาอาจารย์พี่น้องของมู่หยุนอยู่และมู่เอินฉิงมีเพียงอันดับ8เท่านั้นตอนนี้ถังซานมีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกับครูยิ่งกว่านั้นความสามารถที่แท้จริงของเขาไม่ได้เรียบง่ายเพียงแค่ผิวเผินอย่างแน่นอนความรู้สึกของอูปิงจี้ลึกซึ้งที่สุดเขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนระหว่างการต่อสู้เมื่อวานนี้ว่าเขาไม่ได้สนใจพายุหิมะมากนักก่อนหน้านี้และถังซานได้ศึกษามา2 วันแล้วเป็นไปได้อย่างไรที่จะเรียนรู้การผสมผสานทักษะอันทรงพลังไม่เพียงแต่จะควบคุมพลังของตัวเองแต่ยังรวมถึงการควบคุมพลังของผู้อื่นด้วยในเวลานั้นถังซานพูดกับเขาว่าเขาต้องการปลดปล่อยธาตุน้ำแข็งให้เต็มหัวใจและวิธีการควบแน่นใบมีดน้ำแข็งไม่มีอะไรอื่นข้อเท็จจริงพิสูจน์ว่าในสนามรบพายุหิมะทั้งหมดถูกจัดการโดยถังซานอาจกล่าวได้ว่าไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่เขาเอาชนะทีมลำแสงสกาเลตด้วยพลังของเขาเองเป็นเพียงว่าถังซานมักไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยระดับการฝึกฝนของเขามากเกินไปดังนั้นอูปิงจี้จึงไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแข็งแกร่งแค่ไหนในเวลานี้เขายังก้าวผ่านอันดับที่8ได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่นักเรียนของสถาบันไถ่ถอนที่แท้จริงรู้ไหมเข็มน้ำแข็งที่แข็งแรงที่สุดของอูปิงจี้ก็เรียนรู้จากถังซานด้วย